นี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หัวโบราณน้องรุ่นควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีควิด
ทีนี้
อ่ะ
เราจะตัดครึ่ง
อืม
มาแบบเอ่อเขาเรียกว่า
บน
mix แล้ว
อ่า mix mix
mix mix ระหว่างกระดูกกับพลาสติก แบ่งเป็นสามสาย
สามบนกับสามล่าง
สามสายบนกับสามสายล่างแล้วก็เราก็เอามากลับกัน
ผมอยากให้นี่ว่ะผมอยากให้สายสี่เป็นกระดูกด้วยเอาแค่ห้าหกเป็นพลาสติกอ่ะ
อ่ะ
ห้าหกเป็นพลาสติก
ก็ตัดแค่
เออ
อันหนึ่งสองสามสี่เป็น
ตัดให้พอตัดให้พอดีเลยโห
เออ
เป็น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 กระดูกไปอ่ะ
เป็นกระดูกใช่ใช่
งั้นก็ตัดเป็นสี่สอง
เอาสี่สอง
สี่สอง
ล่างสี่บนสอง
อ่ะ
อ่า
ได้ตามคำขอ
เพราะผมว่าสายสี่มันยังเป็นการโซโล่อยู่มันอาจจะต้องความชัด
เอาสามลอก สามลอกสาย
ผมว่าตัดนัดก่อนดีกว่าไหมหรือว่าไง
แม่เดี๋ยวทำนี้ก็ได้ เราใช้อะไรตัดนัดเดี๋ยว
มีเลื่อยบางหรือเปล่า
เลื่อยไม่ได้คีมคีมตัด
มันตัดอะไร
โอ้ยแตก
เป็ด
แปลกนะ
แตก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 เหนียว จริงๆอ่ะ
ก็ใช้นี่เลื่อยได้นี่ไงเลื่อยเนี่ย เนี่ยเลื่อยดีนะ
อืม
เนี่ยเลื่อย
จริงๆแล้วอ่ะมันใช้นัดสองอันอยู่แล้วเราก็ตัดเผื่อไว้แล้วก็ค่อยมาแต่งหัวแล้วก็เอามาต่อกันให้มันขนาด
อืม แมทช์
เท่ากัน
นัดกระดูกตัดไหนกระดูกอันไหน เอากระดูกมาตัดก่อน เคยเคยเทสไหมเล่นเล่นอยู่ใส่กั้นคันโยกคันโยกคาไว้กับไม่ใส่คันกั้นคันโยกเนี่ยมีผลไหม
ก็เคยเคยนะเคยลองแล้วนะ
มีผลไหม
อ๋อมีเหรอ
น่าจะมีนะ
มันก็เคยแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นเป็นไลฟ์ที่แบบไอ้นี่เลยแต่ว่าก็เคยลองมั่วๆดู
เทส อืม น้องพิธีกรบอกว่า จัดจัดครับจัดจัด
อืม
อีกสองอัน
อืม
ตัด
อย่าไปนั่งไลฟ์สดกับพี่จังมา
เราตัด เอ่อเราตัดเผื่อไว้เลย เราตัดกึ่งกลางที่สายสี่ไปเลย
แล้วค่อยฝนเนาะ
แล้วเดี๋ยวค่อยฝนเอาแล้วก็เอามาวัดอันนี้ก็เหมือนกัน
เอ้ยไม่
ตัดห้าหกออก
เผื่อมาหน่อยก็ได้เพราะว่าไม่งั้นฝนเยอะเหมือนกัน
เอ้ยฝนง่ายพลาสติกอ่ะปื๊ดเดียว มา เราเราเน้นการการเผื่อไว้ก่อน ไม่ให้มันเข้าตัว
เห็นไหมโต๊ะยังวินเทจเลยคือโต๊ะเราสามารถโยกได้ตามจังหวะ
อืม โยกได้โอ้โหโยกเหมือนกับ โอ้โหโยกยิ่งกว่าหนังเอ็ก
อะไรก็ได้ที่เป็นของเราดีหมด
ยกเว้นคนไม่ค่อยดี
เนี่ยสปอนเซอร์ถึงไม่เข้าไง
ไม่มีใครครับ
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
แต่ส่วนมากเขาก็มาแบบแนวแบบว่ายังไง
มีมีมีสปอนเซอร์เขาจ่ายมาสองพันด้วยนะแล้วก็บอกว่าพวกมึงเลิกไลฟ์กันสักที
อ่า ให้มึงกลับบ้านไปกินนมนอนไปว่าเงี้ย
ก็อาทิตย์ไหนที่เราไม่มาก็คืออะไรสปอนเซอร์ก็จ่าย
เออนั่นแหละเข้าใจ
แม่สปอนเซอร์ก็
นี่ไอ้นี่ที่เรามาเพราะว่าเราไม่มีตังค์แล้วไง
ไม่
อยากจะให้เขาจ้างไปว่ามึงไม่ต้องมาอีกสักครั้ง
คือ คือประมาณพวกมึงไม่จ่ายแล้วกูก็ ตามใจกูแล้วทีนี้
เออ
เฮ้ยเราด่าอย่างนี้แหละแต่ถ้าสมมติของใครดีจริงเราก็เชียร์จริงนะบอกให้
จริง
ขายเป็นขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยแต่ตังค์ไม่ได้ เหมือนในหนังเรื่องศรีธนนศรีธนญชัยอ่ะเอ้ย อืม เพื่อมาไลฟ์สดโดยเฉพาะ
เฮ้ย สายไหนเป็นสายไหนแล้ววะ
ข้างบนอันอันสั้นข้างหลังอันยาว
ข้างบนนี้คือเป็นพลาสติก
อันสั้นใช่ Plastic Plastic คือสายห้าสายหก
ปาติกปาติกแม้ยุงเทียบเรียกพลาสติก
พลาสติก
อยู่บ้านเรียกปาติก
ปาติกนี่
อืม
ปาติก นี่นะ
อืม อย่าถ่ายให้เห็นหัวเลย งอกเต็มหัวแล้วนี่
เออ
อืม งอก
นั่นไง
ช่างเต็มหัวแล้วช่วงนี้
นั่นไงมัน ต้องมา
ครุดครุดครุด
โอ้ยผิด ฝั่งนี้ฝั่ง sustain นะต้องฝั่งนี้
มันมันมีฝั่ง sustain ด้วย
ใช่
อ๋อ
ฝั่งด้านหน้า เอ้ยไม่ใช่ฝั่ง sustain ฝั่ง intonation
อ๋อ
เอ้ย นี่คำพูดนี้เอาไปหลอกเด็กได้ห้าหกร้อยเลยนะ
ตรงอย่างนั้น
ห้าร้อยเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
เออ ห้าหกร้อยเลยนะเนี่ย
ถ้านัดธรรมดาซื้ออยู่หกสิบบาท
เออ คือแบบนัดนี้
ไปให้ช่างทำอยู่สามร้อย
ใช่ นัดนี้มันเป็นหน้าแข้งวัวด้านขวาสิบแปดปีขึ้นไป
ใช่ แต่ถ้าไปผิดที่โดนเป็นพัน
มี intonation ในตัว
และต้องเปลี่ยน fingerboard ด้วยนะมันมีผล
มี sustain โอ้แม่งยาวเลยทีนี้
มันสะเทือนถึง fingerboard
เออ
fingerboard จากที่เดิมใช้ไม่ได้
ไม่ได้
แม่งเปลี่ยน fingerboard ซื้อตัวใหม่เฮ้อะ
อ่า มันต้องเป็น ebony โอ้
ใช่ ยังยัง เอ้านี่นี่นี่ก็ผิดนะเนี่ยด้ามเป็นสี Festa Red เนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกเอาเอาเอาออกไปเอาไปเอาไป
อ่า โอ้
สีเป็น Festa Red
ไม่ดีไม่ดี
ฮ่าฮ่า
อ่า
มีการสั่นสะเทือน
เหมือนเลยนะ
เนี่ยถ่ายถ่ายแค่ตรงเนี้ยแล้วสั่น
มันใช่เลย
ใส่ sound effect ไปด้วยนะอีอะอีอะนะ
แต่นี้เมื่อสมัยเรียนยิ่งข้างข้างห้องเดือดร้อนเท่าไหร่เราจะรู้สึกดีว่าเราได้เก่ง ยิ่งหัวเตียงกระแทกปังปักปักปักเนี่ยอืม
กูเก่ง
กูเก่ง
กูมีแรงเอาอยู่
บางทีเสร็จแล้วก็แกล้งให้มันกระแทกเป็นชั่วโมง
เออ
เสร็จตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้ว
ไม่เอามือผลัก
พอเสร็จปุ๊บแล้วนั่งนั่งดูทีวีก็ปึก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 คือ เอาไม่คราวฝนแล้วกัน รอสักครู่นะครับ
ยาวครับยาว
โอ้ขอบคุณเก้าคนแปดคนที่อยู่กับเรา นี่คือเราทำงานแบบคนญี่ปุ่น ทำทำเรื่อยๆไม่มีใครถามเลยทำไงว่าคนญี่ปุ่น ไม่ญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เป็นไง
เขาจะปานี่นั่งทำทีละนิดทีละนิดจริงๆลองไปดูสารคดีของช่างรับรับดาบซามูไรอ่ะ ไม่มีคนเล่นดาบ
แสดงว่าไม่เปิดเผยนะช่างลับ
คน คือคนที่ชอบดาบซามูไรจะไม่รู้เลยว่าจะมีช่างรับดาบซามูไรคือคนคนก็จะว่าซามูซามูไรหนึ่งเล่มจบจบอยู่ที่ช่าง
ใช่ จบ จบอยู่ที่การตี
ช่างตีดาบแต่ไม่ใช่
แต่ว่าจริงๆต้องรับ
สำคัญมันคำสำคัญมันมีสามอย่าง
อืม
ช่างช่างหล่อเหล็กซึ่งเป็นตระกูลของ ของช่างหล่อเหล็กโดยเฉพาะ หนึ่งแล้วก็ช่างตีดาบ
ตระกูลสกาโมโต
ใช่แต่แต่สำคัญสำคัญที่สุดคือช่างรับดาบทุกอย่างดีหมดแต่ถ้าช่างรับดาบไม่มีความชำนาญดาบเล่มนั้นกลายเป็นดาบห่วยทันที
จะต้องใช้หิน
ใช่
ความละเอียด แปดพันกริต
ไม่จริงๆนะ
ดาบดีแค่ไหนแต่ถ้าไม่คมก็เท่านั้นใช่ไหม
ใช่คือ จุดจบมันอยู่ที่ปลายสำคัญสุดมันอยู่ที่ปลายแล้วต้นต้นมายังไงก็แล้วแต่ปลายอ่ะทำให้ทำให้มันออกมาดีเหมือนกีตาร์เหมือนกัน อืมอย่างถ้าอย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยน fingerboard
การ custom ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม
ใช่มันจะได้ออกมาดี
นั่นแหละมันต้องเปลี่ยนเป็นอีโบนี่
ต่อให้ต่อให้ทำมาดีแค่ไหนก็ตามเป็นหมื่นเป็นแสน
ใช่
แต่สุดท้ายก็ต้องมาตายที่ช่าง
ใช่
ก็ตายที่ช่างจริงอะแม่ง
อืม
ช่าง
อ่ะสมสมมติกีตาร์เขาออกออกออก
ช่างหรอ
เฮียตัวเอฟนี่แหละออกมาจากโรงงานดีหมดทุกอย่างดีหมดพอมาอยู่ที่เราก็ มันมันมันก็มาตายที่เรา ไม่รู้จะบอกเหมือนกัน
ออกจากโรงงานยี่ห้อตัวเอฟใช่ปะ
อืม
มาอยู่ที่เรายี่ห้อแม่งเป็นตัวอะไร
คือ มันอยู่มันอยู่ที่คนสื่ออะนึกออกไหมเหมือนไม้เอ้ยไม้นี่ดีมากแต่คนร้องร้องไม่ดีอย่างเงี้ย แต่ของ PAPABENZ มีมีไม้ขายด้วยนะ
อืม
อ่า
มีไดคาคอมนะครับ
ซึ่งซึ่งลูกค้า
นี่ไมค์ไมค์ที่จ่อพวกเราเสียงเยอะอยู่ก็จะไมค์ PAPABENZ เหมือนกัน
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งลูกค้าตอนเนี้ยจะได้ลูกค้าจากอ่า สำนักสงฆ์หรือว่าวัดวัดอะไรเยอะมากเพราะว่าถ้าสมมติพระใช้ไม้ที่ดีเนี่ย
เสียงสวดจับ
คนคนฟังมันจะสื่อ
ยอดเลยเออ
สื่อ ธรรมะได้ลึกซึ้งขึ้น
ใช่
อ่าเนี่ยวัด
เสียงสวดนี้จะลึกซึ้งขึ้น
วัดธรรมกายเตรียมจะสั่งอยู่สองร้อยกว่าอัน
อืม
อืม
ไอ้เขาเอาเขาเอาไว้ประกาศลูกลูกนิมิตฝังลูกนิมิต
สวัสดีญาติโยม ทำบุญมากได้มากทำบุญน้อยได้น้อย
ทำบุญมากจะได้ขึ้นสวรรค์
ทำบุญหนึ่งแสนนี่ได้นั่งเครื่องบินขึ้นสวรรค์อะไรอ่า
จะได้ไปประตูสวรรค์
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ จริงนะผมผมผมเจอวัดอย่างนี้ผมเดินออกเลยอะเดินออกไปกดตังค์
หายไปไหนล่ะ
แม่งกูต้องขึ้นสวรรค์แล้วใช่ไหม
ใช่ ทุกวันนี้พระพระยังหาหมออยู่เลยอะ แม้จะพาสัก จะพานี่ขึ้นสวรรค์ สุดท้ายก็ไปจบที่นางพยาบาลอยู่ดี แต่ไม่ต้องปราณิต
นี่ เอ่ออันนี้คือ ยังไม่เคยทำการทดลองที่ไหนใช่ไหม
ไม่มีบนโลกนี้ยังไม่มีโยม <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
บนโลกนี้ยังไม่มี
อันอันนี้พูดถึงอะไรเนี่ยไอ้
โยม
ขึ้นสวรรค์หรือว่านัดเนี่ย
ขึ้นสวรรค์
ชิบหายแล้วทีนี้
อืม
เอาขาด
ไม่ได้ขาดหรอกไปมันลึกเกิน ติดแฟตแน่
ถ้าเส้นลึก ทำบุญเยอะๆจะได้เส้นตื้น
นโยม
โยม
โอ้โห
ธรรมะสั่งสอนให้คนตัดขา
เอ่อตะไบ PAPABENZ กินได้ลึกมาก
ผมมามีขาย
คมมากมีขาย
มีขายมีขาย
แบบแม่ง หนักมือนิดเดียวพรูดเลย
ตอนเนี้ยเหลือที่เห็นเหลืออยู่แค่อันเดียวครับเพราะว่าเพราะว่าสั่งมาสองอันเอาไปใช้อันหนึ่งแล้วก็
น็อตด้วยน็อตด้วย เป็นนิวสต็อก ไม่ผมจะซื้อไปอันนึง
อ๋อซื้อไปอันหนึ่งใช่
อืมแม่งรวมตัวซื้อไม่รู้ใครเชียร์
ไม่เพราะว่าสั่งสจวตแม็กมันก็ใช้งานเหมือนกันสจวตแม็กแพงกว่าปะ เห็นช่างรุ่นใหม่ๆซื้อสจวตแม็กมาตั้งโชว์กันเต็มเลย
เออเวลาใช้จริงแม่งเนี่ย
อืม เหมือนเหมือนไขควงพูดแล้วพูดอีก กีตาร์หนึ่งตัวใช้ไขควงแค่สามเบอร์ แต่เห็นไขควงตั้งกันเป็นสิบไม่รู้ตั้งกันไว้ทำไม
บัตร ไม่นะ
ไม่ซื้อ
ไม่บัตร
มันซื้อที่ไหนสจวนแม็กเนี่ย
สั่งสั่งต้องสั่งสั่งเมืองนอกใช่
eBay อ่ะ
ไม่ใน
ในเพจใน
ใน eBay ก็มีมีไอ้ตัวแม็กเขาเขาเขาลงมาเป็นเอ่อ
ในเว็บเขาก็มี เนี่ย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 สั่งสจวตแม็กนะ
เอ่อเป็น
แต่ของของบางตัวก็ต้องสั่งสั่งสจวตแม็กเหมือนกันนะ
เป็นขายเองเลย ไอ เขาเรียกว่าอะไรเป็น seller เองอืม
อืม เพราะว่า
เออตัวแม็กเขาเป็น seller เองใน
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยครับ
อ่า
ใน eBay
ก็คือสองอันบนเนี่ยมันจะเห็นว่าสีมันจะฟ้าหน่อย
อ่า เป็นพลาสติก
อันบนนี่คือ Plastic อันล่างสี่สายล่างก็เป็นกระดูก
กระดูก
อันนี้เอาความรีบนะผมยังไม่ได้แต่งขอบ
อืม
<laughs> อันนี้เอารีบๆก่อน
แล้วมันจะบาดนิ้ว
เออระวังเวลารูดอ่ะมันจะบาดตรงนี้นะ
แต่อย่างอื่นไม่รู้สายสายห้ากับสายสายสี่ห่างกันมาก
เสียว ใช่
ไม่เป็นไรเรา test เสียงเฉย
ห่างกันนิดนึงอืมเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้วัด
ๆนั่งเลยพี่นั่งเลย
ไอ้ระยะ
โอ้ยยังอยู่ดูดูเราอยู่ แปดคนอยู่ขอบคุณขอบคุณ
เครื่องอยากจะรู้ว่าผสมนะนัดผสมกันเป็นยังไง
บางที บางทีสีสีสีมันคือถ้าสีนี่ถ้าไม่สังเกตนี่ก็มองมองค่อนข้างยากนะ
มองมองไม่ออกมองไม่ออก
เออเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปลงดูอีกทีแล้วกันเนาะ
mix ซอส mix mix ซอสนะ
ได้ได้ได้ถ่ายรูปลงไหน
ลงลงเพจไง
อ๋อได้ได้ครับ
เอออันนี้เราไม่ได้เตรียมอะไรกันมาก่อนเลยนะ
มาเสร็จก็นั่งกันเลย
มี มีแค่นัดดิบๆสองอัน
ใช่
แล้วก็กีตาร์หนึ่งตัวกล้องหนึ่งอัน
อืม
เนี่ย
คนถือกล้องหนึ่งคน
มาหน้างานเลย
และมาป้าเบนหนึ่งอัน
อ่า
แล้วก็ไมค์ PAPABENZ อีกหนึ่งอัน
บาย PAPABENZ ตาบาย PAPABENZ อืม
จากขายกันให้หมดเลยนะ
อ่า
ขายหมดแล้วตอนนี้
ซื้อหน่อยเถอะ
ไมค์ PAPABENZ นี้เอาไว้ สวดนี้เสียงเพราะพริ้ง
พร้อมยังครับพร้อมหรือยังครับ
ถ้า
ขลังมากขลังมาก
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังครับ
อุ้ย นัดยังไม่ได้เสียบแจ็ค
หาอยู่
เฮ้ยทำไมมันอุ้ยมันมันมันแรงยังวะ
เออทำไมจีวะ
<laughs> ทำไมทำไมนะทำไมมันมันพุทยับแรงอะ
กำลังจะบอกว่าอุ้ย ฝน
งี้ไม่งี้ไม่ต้องใช้
ฝนนัดมันมันมีผลกับวงจรเว้ย
งี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไอ้สิบสี่เคละฝนนัดก็
เออ
เออแม่งฝน
พอ
แรงมาก
นัดใส่นะ โอ้เหมือนกับได้ปิกอัพใหม่เลย โห
เฮ้ยเสียงเสียงดีป่ะยัง ใครไม่เล่นเล่นนี้
โหเสียงลูกไปดีแล้วอะ ลงนุ่มนะ ข้างล่างใส่คนเลย
ข้างล่างมันออกเป็นแก้วเลย
เนี่ยสายหกสายห้า
แม่คนละ feel เลยว่าสีนี่คนละ feel เลยคนละเรื่องเลย
คือต่างเลยสมมติว่าเวลาเราเล่นคือถ้าเราเล่นสายสายห้ากับสายห้าสายสี่สายห้าสี่พร้อมกันอ่ะ
แวบแวบ
อืม นี่ได้อยู่
สาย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 สี่แม่งนำสายสี่แม่งดังกว่า
แยกชัดเลยอ่ะ
มันพุ่งมา
เนี่ย
แซงแซงมา
แทนที่แทนที่จะเป็น root root มันจะคือ C ใช่ไหมแทนที่
อืม
root มันจะชัดกลายว่าสายสี่แม่ง
มันพุ่งเลย
เหมือนเหมือนเหมือนทั้งเสียงคนละโน้ตกัน
อ่าใช่
เหลือเหมือนหน่อยนึงอ่ะ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนใช่ไหม สลับ
อืม
ผมเราได้เลยครับ
สลับกันไม่ได้แล้วมันมัน
สั่นเนี่ย
ไอเราไม่ได้แบ่งสามสามไงเราแบ่งสี่สองเวลาจะสลับอ่ะไม่ไม่ได้เราต้องหาอีกชุดนึงจริงๆน่าจะสามสาม มันจะสลับโน้ตได้อยู่
มันเสียงมันเสียงมันหายอ่ะ
แต่ว่าถ้าจะ
มันไม่เท่ามันไม่ balance กันอ่ะ
ความคิดผมนะถ้าเกิด เป็นผมเลือกนะ เอ่อหกห้าสี่ผมจะใช้เป็นกระดูกเพื่อเค้นอ่าเสียงใสของสายเบสให้มันพุ่งออกมาหน่อยนึงให้มันจิกๆหน่อยนึงส่วนสามสองหนึ่งอ่ะใช้อ่า Plastic ได้แต่อาจจะต้องฝนให้มันกว้างขึ้นเพื่อให้มันมี
ใกล้เคียงกับกระดูก
ความจิก ของปลายเสียงออกมาเล็ดลอดให้มันเท่ากันให้มัน balancing กันแค่นั้นแหละ เอาเอาไปทำได้นะส่วนนี้เราไปทำดู